Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 hey. Oh, I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh.
สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อำเภอพยุหคีรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม แปลงนี้เป็นพื้นที่ขนาด 19 ไร่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะเหมือน หัวลูกศรนะครับ ถ้าดูภาพวิดีโอมุมสูงเมื่อกี้เนี่ยครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับผม ก็ขอเริ่มต้นด้วยที่สระน้ำครับสระน้ำใบนี้ขนาด1งาน20ตารางวานะครับผม ความลึก อยู่ที่4เมตรนะครับความลึกอยู่ที่4เมตร การไล่ระดับสระใบนี้จะ ไม่เหมือนใครนะครับการไล่สเต็ปแล้วก็ผมก็เพิ่ง จะเคยทำครั้งแรกนะครับผม สระใบนี้ก็อยากได้ feel คล้ายๆเป็นสระน้ำสไตล์คาเฟ่นะครับก็จะมี ชานที่เป็นชั้นหินเป็นกรวดแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ชั้นนี้นะครับผมมันคือพื้นดินเดิมนะครับพื้นดินเดิม ผมขุดลงมาจากพื้นดินเดิม30เซนนะครับ นี่คือ1ไม้บรรทัดแล้วก็เว้นเป็นตะพักชั้นแรกนะครับ ความกว้าง1เมตรนะครับ แล้วก็ ขุดลงไปอีกนะครับขุดลงไปอีกนะครับ ตรงนี้รู้สึกจะ 50 เซน50 เซนความกว้างอีก1 เมตรนะครับผม ความกว้างอีก1 เมตร แล้วก็นะครับแล้วก็ มายกขึ้นเป็นคันดินนะครับมายกขึ้นเป็นคันดินความกว้าง2 เมตรนะครับ ความกว้าง2 เมตรความสูงก็จะอยู่ที่50 เซนเหมือนกันนะครับ50 เซนเหมือนกัน ความกว้าง2 เมตรสูง50 เซน แล้วก็ ขุดอันนี้ผมขุดลงไป ประมาณ1.50 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เว้นชานพักไปอีกนะครับ อีก1.50 เมตร แล้วก็ลงไปอีกประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับเบ็ดเสร็จแล้วความลึกถ้าวัดจากพื้นเดิมนะครับมันจะลึกอยู่ที่4 เมตรพอดี สระใบนี้เจ้าของเป็นคนออกแบบเองนะครับคอนเซปต์เขาคือว่า ต้องเดี๋ยวจะเอาหินใหญ่นะครับมาเรียงชั้นนี้นะครับมาเรียงในร่องนี้ แล้วก็ทับหน้าด้วยกรวดนะครับทับหน้าด้วยกรวด ตรงนู้นด้วยนะครับทับหน้าด้วยกรวดแล้วตรงที่ ชิ้น2 เมตรที่ผมเดินอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะใช้เป็นอิฐบล็อกปูนะครับอิฐบล็อกเรียงนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำบาดาลมาเติมในสระนะครับแล้วก็ให้น้ำมันขึ้น ท่วมขึ้นมาทับตะพักชั้นนี้แล้วก็ให้มัน อืดขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับ น้ำมันก็จะ ทับอิฐบล็อกพอดีนะครับเวลาเราเดินอยู่อย่างชั้นที่ผมเดินนะครับถ้ามันมีน้ำแล้วนะครับมันก็จะไม่เละไม่เป็นโคลนนะครับ คือเขาวางคอนเซปต์ไว้แบบนี้นะครับ ก็มีน้ำซึมนิดๆนะครับแค่เป็นน้ำชั้นหินนะครับ ลักษณะงานก็จะ เรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับตาม ทีมงานเรานะครับ <laughs> ตามมาตรฐานทีมงานเรา ก็มีเจอหินนิดหน่อยนะครับ พื้นที่แปลงนี้มัน19ไร่นะครับแต่ตอนเจ้าของที่ซื้อมัน24ไร่นะครับ ตอนหลังวัดแล้วเหลือแค่19ไร่เองนะครับ ก็จะมีแค่สระน้ำนะครับแล้วก็เป็นงาน ยกถนนล้อมรอบแปลงนะครับ ความกว้าง3.50 เมตรนะครับความสูง70 เซนนะครับ อันนี้จะเป็น ผลงานทีมงานเรานะครับจะประมาณนี้เลยนะครับผม จะเหมือนแบบที่เจ้าของที่วาดมาเป๊ะๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคันดินกั้นน้ำนะครับ ล้อมรอบสระนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับมันคือ ลำรางนะครับเวลา น้ำมันมาจากเหมืองนะครับมันจะมาเติมนี่นะครับมาเติมสระนี่นะ เดี๋ยวเราไปดู โซนที่เป็นคันล้อมรอบพื้นที่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของ ดินที่ขุดได้จากสระนะครับก็จะถมยกโคกขึ้นมานะครับผม ยกเป็นบริเวณโคกขึ้นมานะครับ ก็ไปตามเนื้อดินที่ได้นะครับผม พื้นที่แปลงนะครับ มันจะค่อนข้างสูงต่ำ บางช่วงกลางแปลงก็ ต่ำเป็นตกท้องช้างนะครับ ทีเนี้ย ถ้า ลักษณะแปลงแบบนี้นะครับ หรือแปลงของพี่ๆท่านใดเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ เรายกคันล้อมไปตามพื้นที่ก็ได้ครับ อย่างแปลงเนี้ยครับ จะขุดไปตามพื้นที่เลยนะครับ แค่วัดขึ้นมาจากพื้นเดิมนะครับ ให้ได้70เซนนะครับ มันก็จะเป็นทิวถนนเลาะแปลงไปนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจับเกณฑ์จุดนะครับ ก็คือว่า ต้องการให้แปลงเสมอกันทั้งแปลงเลย สูงก็สูง1เมตรเท่ากันเลยอย่างเงี้ย แบบเนี้ยค่าใช้จ่ายจะสูงกว่านะครับ เพราะว่า ตัวคลองครับ มันก็ต้องขุดขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าอย่างเป็นแบบแปลงนี้นะครับ ก็จะง่ายเลยนะครับ ไปขุด สูงต่ำไปตามพื้นที่แปลงนะครับ แค่ให้ได้รูปคันนะครับ ตัวคันดินที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับ มันจะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร50เซนนะครับ3เมตร50เซนนะครับ ตัวคลองนะครับ ก็จะกว้างอยู่ที่3เมตร50เหมือนกันนะครับ3เมตร50เหมือนกัน ความลึกอยู่ที่1เมตร40เซนนะครับ แล้วก็ตรงชานพักนะครับ ที่ผมเดินอยู่เนี่ย อันเนี้ยจะมีความกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ล้อมรอบแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ เป็นลูกรังนะครับผม บางช่วงก็เป็นดินนะครับเนี่ยอย่างช่วงนี้เป็นดินลูกรังหมดเลยนะครับ ลูกรังลูกรังหมดเลย ก็ถ้าจะปลูกต้นไม้ก็ต้องปรุงดินกันหน่อยนะครับ หลุมต่อหลุมไปเลยนะครับ ถนนนะครับ ถนนของผมสามารถเช็คความสูงกับ ความกว้างได้นะครับ ว่าผมทำได้3เมตร50ไหม ผมทำได้สูง70เซนไหมนะครับ เพราะว่าเราจะค่อนข้าง ทำมาตรฐานนะครับ อย่างช่วงนี้ครับ แปลงนะครับ ช่วงนี้แปลงมันจะตกท้องช้างนะครับ ก็คือว่ามันจะต่ำกลางนะครับ ผมก็จะเว้นกักไว้นะครับ เพื่อดักน้ำให้มันได้ มีคันกั้นเนี้ยดักไว้ จะเรียกยากนิดนึง ผมก็จะเอาลงจากพื้นเดิมไป50เซนนะครับผม แต่การเติมน้ำของเขานะครับ จะใช้การเติมน้ำโดยโซลาร์เซลล์บาดาลนะครับผม ก็ ออก6คิวต่อ ชั่วโมง หรือว่าอะไรประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเห็นเจ้าของที่มาบอกอยู่ คอนเซปต์ก็คือว่าอยากขับรถได้รอบแปลงนะครับ ใช้รถ ATV นะครับ ขับได้รอบนะครับ เนี่ยครับคันดินสูง70เซนก็ สูงกว่าหัวเข่าผมอีกนะครับ คันดิน ช่วงนี้ก็จะเป็นดินแซมลูกรังบ้างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้หลักเราจะทำหลักระดับแบบนี้ไว้ ตลอดนะครับ หลักแบบนี้ไว้ตลอดนะครับ หลักนี้ก็คือมันจะบอกแนวตีนดินตกด้วยนะครับ เราถ่ายหลักนี้มาจากแนวหลักเขตเลย ไม่ต้องกลัวเลยว่าตีนดินมันจะเลยไปแปลงของคนอื่นนะครับ งานก็จะออกมาเป็น เรียบๆเนียนๆแบบนี้นะครับผม มาขุดแปลงนี้ก็ใบมีดหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกลี้ยงเลยดีกว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับมันคืองานของเราอยู่แล้วงานถนัดของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีบ้านคนเลยนะครับที่เห็น เป็นการพื้นที่การเกษตรทั้งหมดเลยนะครับ โซนนี้ก็จะทำข้าวฟ่างนะครับ ไร่อ้อยนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นการเผาไร่อ้อยเยอะนิดนึงนะครับ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะ ก็เจ้าของเพิ่งได้ที่แปลงนี้มานะครับแล้วก็ ขุดเลยนะครับ ผมใช้เวลาแปลงนี้ไปประมาณ10วันนะครับประมาณ10วัน คืออย่างนี้ครับ คลิปที่ผมอัปเดตมันอัปเดตช้านิดนึงนะครับพอดีว่า ทีมงานผมอะเราทำคืออย่างเราทำงานกันเองนะครับแบบว่าไม่ได้จ้าง รถที่อื่นเข้ามาช่วยหรือว่าโยนงานไปให้คนอื่นทำนะครับ คลิปผมเลยมันจะอัปเดตช้านิดนึงนะครับแล้วก็ คิวงานนะมันก็เหมือนว่าผมทำจบแล้วก็ไม่ได้พักนะครับก็ทำต่อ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 ไปเลยนะครับ มันก็เลยจะล่าช้านิดนึงนะครับ เราทำเองนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าโค้งนะครับผม เนี่ยครับอย่างช่วงเนี้ย ก็สูง70เซนไปตลอดนะมันก็จะสูงต่ำไปตามพื้นที่นะครับ เรียบๆเนียนๆนะครับคันนี้ผมใช้แมคโครเดิน ย่ำนะครับแน่นแน่นอนนะครับสามารถ รอตั้งแต่รอยเจ้าของที่ขับแล้วนะครับขับพ้นรอบแล้ว <laughs> ผมกำลังจะบอกว่าผมขุดเสร็จเมื่อไหร่ก็ขับรถวิ่งได้เลยนะครับจะไม่ยุบไม่ตกหลุมล้อฟรีแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะให้ฟีลเหมือนแบบว่าเขาเติมน้ำใส่คลองมานะครับก็จะเป็นเหมือน น้ำมาไหลข้าม ไหลข้ามมาล็อกฝั่งนี้นะครับ ก็ประมาณว่าเดี๋ยวจะขับรถ ATV ข้ามมาอีกฝั่งนึงอะไรประมาณนี้ครับ ทีแรกผมว่าจะให้เขาใส่ท่อนะครับก็เลยเดี๋ยวกลัว ค่าใช้จ่ายมันจะเปลืองนะครับก็ฟีลแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน จะให้ดีก็เอาหินมาเรียงนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่เป็นโคลนนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เรางานสวยเรียบเนียนนะครับ นี่นะครับ จะให้ดูตีนดินกับหลักเขตนะครับ ตรงนี้เป็นหลักเขตแล้วก็ตีนดินครับ ผมจะทำตกไม่เกินหลักเขตนะครับ เจ้าของที่อยากได้ต้นไม้ต้นไหนให้เอาไว้ก็ขอแค่บอกมานะครับ อยากเอาต้นนี้ไว้นะเอาไว้นะ ของถ้ามด มันเอาไว้ไม่ได้เจ้าของที่ครับมันติดรถแมคโครจริงๆมันทำงานไม่ได้ ก็คุยกันอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ที่โค้งก็คือโค้งหลบต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะวางคันกั้น ไปตามพื้นที่นะครับผม ใต้กลางเจ้าของที่เขาก็ต้องเอารถไถมาไถ ปรับพื้นที่เองนะครับ ประมาณนี้ครับ3.50 เมตร ที่ความลึก1 เมตร 40 เซน ได้ล้อมรอบแปลงแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้รถขุดผมย้ายออกไปแล้วผมกำลังจะไปที่อำเภอ หนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจงานขุดนะครับอยู่ใกล้ๆหนองบัวหรือพิจิตรชนแดนอะไรเงี้ยครับก็ อยากให้ผมเข้ามาดูพื้นที่อะไรเงี้ยก็ กิงก้างโทรมาได้นะพี่ที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับผม ยินดีบริการอยู่แล้วนะครับผม จะโทรมาสอบถามราคาอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะพี่ แล้วก็นะครับ วันนี้ประมาณวันที่ 13 นะครับ ประมาณวันที่ 15 นะครับผมจะ ขึ้นไปแถว จังหวัดนครนายกนะครับ แถวแถวคลอง 13 นะครับ คลอง 13 เรือนอะไรจำไม่ได้แล้วที่เขาขายต้นไม้กันนะครับก็ไปดูงานแถวนั้น ก็ท่านใดสนใจอยากจะให้เข้าไปดูพื้นที่ก็เหมือนเดิมครับกิ้งก้างโทรมาได้แอดไลน์ก็มาคุยกันได้ครับผม ก็เรียนนี้ครับว่าทีมงานเรามัน ทีมงานเล็กๆนะครับบ้านๆเป็นรถไม่เยอะนะครับ รถไม่เยอะเรามีรถแค่3ตัวเองนะครับ ก็ ค่อยๆทำไปตามที่เราทำทันนะครับแต่ก็คงไว้ซึ่งมาตรฐานนะครับผม ตกลงเท่าไหร่ก็ได้ต้องได้ตามนั้นนะครับ จะไม่มีลักไก่นะครับ ไม่ว่างานจะ เป็นยังไงก็เราจะทำให้ได้มาตรฐานเหมือนเดิมไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ผมเต๋าทีมงานน.การช่างนครสวรรค์ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ